สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรานะครับก็มีข่าวดีนะครับผมนะ จะมาบอกทุกคนนะครับผมนะเกี่ยวกับ คนที่ใช้ iOS นะครับผมก็คือค่าย Apple นะครับได้ทั้ง iPhone iPad iPod อะไรที่มันเป็นค่าย Apple ได้หมดเลยครับทุกคนนะ นะครับอะไรได้นะทุกคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมโอเคเราจะมาบอกเลยนะครับคือ ทุกคนนะครับก็น่าจะรู้จักแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YouTube ดีนะครับผมนะโอเคเราจะมาลบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนลบเอ้ยไม่ใช่นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนโอเคนะครับเราจะมาสอนทุกคนนะครับ เฮ้ยยังไม่สอนสิให้เราเข้าไปใน YouTube ก่อนนะครับถึงจะสอนได้ทุกคนนะโอเคอย่างแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับผมนะ พอเราเข้ามาใช่ไหมครับก็ ไม่มีอะไรนะครับจบคลิปนะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกคนโอเคนะครับ เรานะครับก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เปิดโหมดสีดำนะครับนะธีมสีดำนะครับผม นะ เราจะเปิดโหมดสีดำนะครับเพื่อที่ว่านะครับสายตาของเรานะครับคนที่เล่น YouTube ดึกนะครับนะก็จะ บ่นว่าปวดสายตานะครับนะปวดนี่นะครับเราก็จะมาสอนนะครับทุกคน เปิดโหมดสีดำนะครับผมนะโอเคนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนก็ให้เรา กดเข้าไปตรงรูปกลมๆนะครับนะที่อยู่ขวามือนะครับที่อยู่ติดกับ แบตเตอรี่เลยนะครับผมนะให้เรากดเข้าไปนะครับผม โอเคหลังจากนี้นะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับทุกคน นะ ก็ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับนะ หรือไม่ต้องเลื่อนก็เห็นนะครับให้เรากดไปตรงที่การตั้งค่านะครับตรงนี้นะทุกคน ภาษาอังกฤษก็จะขึ้นว่า setting นะครับให้เรากดเข้าไปเลย โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคน ก็ ให้เราสังเกตนะครับ คำว่าทั่วไปนะครับทุกคนนี่ทั่วไปนะครับนะนับมาเลย1 2นะครับผมก็ให้เรากดไปนะครับตรงทั่วไปนะครับผมโอเคหลังจากนี้นะครับ ก็ ให้เราเลื่อนดูนะครับนะ สำหรับ iOS นะครับนะถ้าจะเปลี่ยนสีนะครับ YouTube นะครับให้เป็นสีดำนะครับ มันนะครับก็ต้องกดตรงไหนเอ่ยทุกคนรู้ไหม ทุกคนรู้ไหมเอ่ย จะรู้ได้ไงยังไม่ได้บอกเลย <laughs> โอเคเรากดตรงธีมของแอปนะครับนะตรงนี้นะครับนะที่ของแอปนะครับนะธีมนะครับนะตรงนี้นะครับ พอเรากดนะครับมันก็จะมีสีให้เลือกระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนตอนนี้เราใช้สีอ่อนอยู่นะครับคือสีขาวนะครับ โอเคนะครับให้เรากดไปตรงสีนี้นะครับแล้วนะครับทุกคนดูว่าโลกมันนะครับจะกลายเป็นสีดำนะครับ พร้อมยังครับมาครับ เราจะมากดกันแล้วนะครับ 1 2 3นะครับโอเคครับเป็นสีดำแล้วทุกคน ดูนะครับลองกดออกดูนะครับนี่ครับผม เป็นสีดำแล้วครับผมทุกคนเป็นสีดำแล้วครับทุกคนเห็นไหม เป็นสีดำไปหมดแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่อะไรไม่รู้กดผิดนะครับเอ้ยกดผิดอีกแล้วกดผิดนะครับโทษนะครับผม ฮะเรามาดูนะครับทุกคนนี่สีดำเลยนะครับนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็สีดำนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน โอเคนะครับเราก็มาสอนทุกคนนะครับมันง่ายจริงๆเลยนะครับลองไปทำกันได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาสอนทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับนะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องโควิดก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับหรือเข้ามาดูใหม่นะครับ เป็นห่วงนะครับคุณใส่แมสนะครับเวลาออกไปข้างนอกนะครับล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่แย่มากนะด้วยเศรษฐกิจด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆกันด้วยนะครับทุกคนนะ Caster of Thailand นะครับผมนะครับนะ buzzz นะครับก็เป็นห่วงทุกๆคนจริงๆนะครับโอเคนะครับใครที่อยากให้ผมนะมาสอนทำอะไรนะครับ นะหรือว่าอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรหรือว่าทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องกดไลค์ก่อนนะครับแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไป
Bring back the summer.